สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักที่เคารพทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตามเรื่องราวความฝันแนวทางตัวเลขของแม่หญิงในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 โค้งสุดท้ายของแม่หญิงครับหลังจากที่กลับมาจากอุดรธานีเนาะดูหน้าตาของคุณแม่ก็
จ้า จ้า
อิ่มเอิบไปด้วยบุญครับเพราะว่าคุณแม่ก็ไปแสวงบุญเพิ่งกลับมาเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับ ในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณแม่หญิงก็บอกว่าได้แนวทาง ตัวเลขมาเล่าให้กับ FC ได้พิจารณาแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
จ้า
คุณแม่ฝันตั้งแต่วันไหนนะครับ
จ้า ฝันเมื่อคืนจ้า
เมื่อคืนนี้เนาะ
จ้า
เรื่องราวความฝันของคุณแม่ผมก็ยังไม่ได้ฟังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าคุณแม่ฝันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะครับ
จ้า
คุณแม่หญิงฝันว่ายังไงบ้างครับผม
สวัสดี FC จ้าโค้งสุดท้ายจ้า
ครับ
ฝันเมื่อคืนจ้า แม่ฝันว่ามีพระเก้าองค์
ครับ
เดินมาบิณฑบาต แม่ก็เตรียมข้าวของจะใส่บาตร
ครับ
ทีนี้มีพระเก้าองค์เดินก่อนแล้วมี ฆราวาส สองคนใส่ชุดขาว จ้ะ
ครับ
ท่านเดินมาเรื่อยๆทีนี้ แม่ก็ใส่บาตรเสร็จก็ พระก็เดินไปก่อนทีนี้ฆราวาสตามมาทีหลัง
ครับ
จ้ะ ฆราวาสใส่ชุดขาวเขาบอกว่า แม่จ๋า ผมให้ส้มแม่เก้าลูก
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
ให้แม่ ส้มเก้าลูก แม่ก็ว่า <laughs> แม่ใส่บาตรไปเมื่อกี้ แล้วฆราวาสเอาส้มมาให้แม่ แล้วแม่จะได้บุญไหมนี่วันนี้แม่ว่าอย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่จะได้แต่ฆราวาสใส่ชุดขาวเนี่ย ก็ฆราวาสบอกไม่ใช่ ผมให้แม่ ผมได้เยอะแล้วผมแบ่งให้แม่จ้ะ
อืมครับ
แม่เอาไปเถอะบุญก็ได้บุญ ผมให้ก็ได้อิ่ม ฆราวาสว่าแม่ก็รับเอาแม่ขอบคุณจ้า
ครับ
แทนที่แม่จะหาของเยอะๆใส่บาตร แต่คนเดินตามพระฆราวาสยังเอาของขวัญมาให้แม่แม่ก็ดีใจเนาะ
ครับ
ว่า อันเขายังมีจิตเมตตา แม่เอาส้มมาให้แม่มีแต่ลูกสวยๆเก้าลูกแม่ก็รับเอาจ้ะ
ครับ
รับเอาทีนี้ คนอื่นที่เขายืนดูแม่ใส่บาตรเขาก็บอกว่าเออเราก็ใส่เหมือนกันทำไมไม่ได้ส้มล่ะเขาว่า แต่แม่ว่าไม่เป็นไรอย่าเสียใจเดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้แม่ว่าอย่างนี้
อืม
ทีนี้พ่อแม่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแม่ก็รับพร พระเก้าองค์กับฆราวาสสองคนก็เดินไป
ครับ
ทีนี้แม่ก็ เสร็จพิธีแล้วทุกอย่างแม่ก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เขาใส่บาตรกับแม่น่ะ
ครับ
จะแบ่งส้มให้เขา คนสองคนนั้นเขาบอกว่าไม่เอาแล้วถ้าไม่ได้กับมือไม่เอา คนนี้ก็บอกว่าไม่เอาถ้าได้กับมือก็จะเอาเอาตกลงแม่เอาหมดเลยจ้ะ
ครับ
ความฝันของแม่มีแค่นี้จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ก็ถือว่าคุณแม่หญิงฝัน ดีแล้วก็ฝันเป็นมงคลด้วย
จ้ะ จ้ะฝันมงคลจ้ะ
ได้เห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
จ้ะ
ครับในรอบนี้ฝันว่าตัวเองเนี่ยได้ใส่บาตร
ใส่บาตรพระเก้าองค์ฆราวาสสอง
ครับ อยู่ตรงหน้าบ้านตัวเองใช่ไหมครับแม่
จ้าตรงหน้าบ้านจ้ะ
ถ้าบ้านเลขที่ของแม่หญิงก็
100 หมู่ 8จ้ะ
108เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับที่คุณแม่เคยบอกครับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมถามเนาะ
จ้า
ครับ แล้วก็ พระเนี่ยครับมี9รูปครับที่คุณแม่เห็นครับท่านผู้ชมในความฝันเป็นพระที่คุณแม่รู้จักไหมครับหรือว่าไม่
จ้า ไม่รู้จักจ้ะ
รู้จัก เป็นพระหนุ่มหรือว่าพระแก่ครับ
ปานกลางจ้ะท่านบอกว่าท่านเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆถ้าคนไหน มีจิตศรัทธาก็จะได้รับ
อ๋อ
เขาใส่บาตรอย่างเงี้ยจ้ะ
เป็นพระธุดงค์
จ้า
อ๋อครับคือเป็นพระธุดงค์เดินผ่านมา
จ้า จ้า
แล้วคุณแม่ก็ได้ใส่บาตร
ได้ใส่บาตร
ครับคุณแม่ใส่บาตรนี่เป็น พวกข้าวพวกขนมพวกอาหาร
มีน้ำแม่จะไม่ขาดน้ำจ้ะ มีน้ำมีของหวานมีผลไม้
อ๋อ คุณแม่จำได้อยู่
จ้ะแต่ส่วนมากแกงแม่ไม่ค่อยได้ไม่ทันจ้ะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นน้ำผลไม้ของหวาน จ้ะ
เรื่องจริงก็ใส่แบบนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อในความฝันก็
ไม่รู้เป็นไรแม่ชอบใส่แบบอาหารเจ
ครับครับ
จ้ะ
พอใส่พระบาตรให้พระเก้ารูปเสร็จปุ๊บคุณแม่สังเกตเห็น
ฆราวาส
มีโยมมาด้วย
จ้า
2คน
จ้า
ครับ แล้วก็โยมเนี่ยครับ ได้ให้ส้มกับคุณแม่หญิงทั้งหมด9ลูก
จ้า
คุณแม่ว่าแล้วก็ลูกส้มเนี่ยมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้น
จ้า
ครับ คือคุณแม่หญิงได้คนเดียว
ได้คนเดียวจ้ะ
แล้วคราวนี้คนที่รอใส่บาตรด้วยกันอยู่แถวนั้นเขาก็อยากได้
เขาอยากได้
แต่คุณแม่หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้พอแบ่งให้เขาก็ไม่เอา
จ้ะ เขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่ได้กับมือเขาไม่เอา
ครับคือเขาอยากได้จากมือของ
จ้ะ ของฆราวาสที่มาติดตามพระจ้ะ
ก็คือเด็กวัด ครับเรียกว่าเด็กวัดเนาะ
จ้า
ครับ เขาก็เลยไม่ได้เอา
เขาก็ไม่เอา
สรุปแล้วคุณแม่หญิงได้คนเดียว
ได้คนเดียวจ้ะ
ครับ
ทั้งเก้าลูกจ้ะ
เป็นส้มเนาะ
จ้า
ครับแล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้คุณแม่วิเคราะห์ตัวเลข ตีตัวเลขเนาะว่ารอบนี้ก็ ถือว่า เป็นปริศนา
จ้ะ
ต้องตีเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะต้องตีเอาเพราะว่าแม่ไม่ได้ตัวเลขเลยจ้ะ
ครับ ใช่แล้วคุณแม่จะตีตัวเลขตัวไหนได้บ้างครับผม
จ้ะ แม่ว่าพระก็เป็น9แล้ว
ครับ
แล้วโยม2คนก็เป็น2แม่ก็เลย92
อ๋อ ครับ
929จ้ะ
929ว่ามันจะเกี่ยวกับเลข9เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้ะพระต้องมี9แน่นอนจ้ะ
ครับแล้วก็ตัวไหนอีกครับแม่
09นี่คือส้มก็0 9ลูกแม่ก็ยึดเอา09แค่นี้จ้ะ
อ๋อ คือส้มนี่เป็นวงเป็นกลมๆครับคุณแม่ก็เลยเอา09
จ้ะเป็นกลมเหมือนเลข0จ้ะ จ้ะเอา 09 จ้า
ครับก็ตีแบบง่ายๆเนาะแม่เนาะ ถ้าเลข3ตัวก็929ระวัง 626
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็09ระวัง06
จ้า
ก็คือตามนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าตามนี้จ้า
นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือตัวเลขแนวทางที่คุณแม่หญิงให้ครับ ก็คือ929ระวัง626แล้วก็09ระวัง06เนาะแม่เนาะ
จ้า
929ถ้าตัดก็เป็น92แล้วก็ 99ครับก็ตามนี้ครับ
จ้า
คุณแม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ <coughs> เลข2หาง
แม่ชอบ29
2992
จ้ะชอบมากจ้ะ
โอเค ครับก็ลองพิจารณาดูเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่ฝันเห็นครับคุณแม่ก็วิเคราะห์ตัวเลขออกมาแล้วเนาะถ้าชอบตัวเลขของคุณแม่หญิงก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับ
จ้า
สำหรับคลิปแรกของคุณแม่ผมก็ได้ลงให้ดูไปแล้วเนาะครับ
จ้า
ท่านผู้ชมก็ลองไปไล่ดูคลิปได้ครับสำหรับงวดนี้
ก็มี FC โทรมาหลายคนอยู่จ้ะ
อ๋อมี FC โทรมาหาแม่ด้วย
จ้าจ้า
ครับ โอเคเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้คุณแม่หญิงอวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ
จ้าขออวยพรให้ FC ทุกคน ทั้งนอกประเทศและประเทศไทย
ครับ
FC ของเขยอีสานใต้ขอให้ติดตามเยอะๆนะจ๊ะต่อไปเดี๋ยวจะได้3ตัว
ครับ
จ้ะ
ขอให้
ขอให้พิจารณาและมีโชคทุกคนจ้ะ
ครับขอบคุณแม่หญิงมากๆครับ
อันนี้คือความฝันจ้ะขอให้พิจารณาด้วยค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีจ้า
สาธุครับแม่ขอบคุณครับ